เธอบอกว่าเธอเหนื่อยมาก เนื่องด้วยว่าหยุดไม่ได้จะต้องส่ง แล้วที่มีปัญหาซ้ำซ้อนกว่านั้นนั่นก็คือ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว ตอนนี้นั่งอยู่ริมสระว่ายน้ำของโรงแรมค่ะ แล้วก็โรงแรมที่นี่นะคะ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับวัด แล้วข้างวัดเนี่ยก็จะมี ร้านขายอาหารตามสั่ง เป็น เจ้าของก็จะเป็นผู้หญิงอายุราวประมาณวารุตานี่แหละค่ะ ประมาณ 50 อัพ แล้ววันนั้นวรุตาก็จะไปสั่งของ เพราะว่าจะไปทำบุญที่วัด แล้วเธอก็บอกว่าร้านพรุ่งนี้จะปิดจะไม่ทำ เธอจะไปธนาคาร เสร็จแล้ว พอมาถึงวันรุ่งขึ้นวรุตาก็ไปดูแต่เธอเปิดร้านค่ะ ก็เลยไปถามว่า อ้าวเมื่อวานมาถามว่าวันนี้เปิดไหมทำไมบอกว่าปิดแล้วทำไมวันนี้ถึงเปิดก็บอกว่า เธอไปธนาคารแล้วธนาคารมันปิดวรุตาก็เลยถามว่า ไปธนาคารจะไปทำอะไร อยากรู้เรื่องของเขาค่ะ เขาก็เลยบอกว่าเขาจะเอาบ้านของเขาที่ ผ่อนใกล้จะหมดแล้วจะเอาไปทำรีไฟแนนซ์ คือหมายความว่าเอาบ้านไปเข้าใหม่และเอาเงินออกมา เขาบอกว่าตอนนี้เขามีปัญหาว่าเขาไปเล่นทอง วรุตาก็ไม่แน่ใจนะคะว่าการเล่นทองบ้านเราเป็นยังไง เขาบอกว่าเขาไปเล่นทอง เสร็จแล้วต้องส่งวันละ 2,000 บาท วันละ 2,000 บาท ทุกวัน เธอบอกว่าเธอเหนื่อยมาก เนื่องด้วยว่าหยุดไม่ได้จะต้องส่ง แล้วที่มีปัญหาซ้ำซ้อนกว่านั้นนั่นก็คือ ที่ ร้านของเธอนี่นะคะ อยู่ริมถนนค่ะ ก็จะมีผู้คนเอาหมามาปล่อย เอาไก่มาปล่อย หมาบางทีก็ป่วยมั่ง เจ็บมั่ง เธอก็ต้องพาไปหาหมอ ทุกครั้งที่พาไปหาหมอนั่นก็คือหมายถึงเงินค่ะ แล้วที่เล่นทองไปนะคะ จากที่เคยส่ง 81 วัน ก็ต้องขอมาเพิ่มอีก เนื่องด้วยว่าต้องเอาเงินพาหมาไปหาหมอ ทำให้เธอ หนี้ที่มีอยู่ยืดยาวไปเรื่อยๆ เธอก็ต้องส่งทุกวันวันละ 2,000 บาท 2,000 บาท ทุกวันโดยที่ไม่มีวันหยุด เสาร์อาทิตย์ก็หยุดไม่ได้ วันหยุดราชการก็ไม่ได้ วันหยุดขัตฤกษ์ก็ไม่ได้ ต้องส่งทุกวัน วรุตาก็เลยไปถามที่ในซูเปอร์มาร์เก็ตบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไร เพราะวันนั้นที่เขาไปมันเป็นสาขาที่อยู่ตาม มันเป็นธนาคารตามสาขาไม่ใช่ธนาคารที่ในห้าง วรุตาก็เลยไปถามที่สาขาว่า ตามสาขาในห้าง ใน ธนาคารในห้างนะคะ สามารถทำธุรกรรมได้เหมือนกับธนาคารตามสาขาหรือเปล่า เขาก็เลยบอกว่าทำได้ทุกอย่างเหมือนกับที่สาขาเลย วรุตาก็เลยไปบอกเขา จากที่ฟังแล้วนะคะ ก็ เศร้าใจมากๆเลยค่ะ ฐานะคนที่หาเช้ากินค่ำ ขายข้าวแกง ขายก๋วยเตี๋ยว ต้องมีรายได้ส่งเขาวันละ 2,000 บาท 2,000 บาท ถ้ารวมเป็นเดือน เดือนละ 60,000 บาท เด็กรุ่นใหม่ที่จบชั้นปริญญาตรี เงินเดือนเริ่มต้นได้แค่ 15,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่เธอต้องส่งเดือนละ 60,000 บาท แล้วหนี้เธอก็เมื่อ ก็เรียกว่ามันไม่พอก็ต้องยืดหนี้ไปอีก ยืดหนี้ไปอีก ต้องไปเอามาอีก ยืดหนี้ไปอีก วรุตาได้ฟังแล้วก็รู้สึก เศร้าใจ เศร้าใจมากๆเลยค่ะ ในฐานะที่ วรุตาไม่ค่อยเข้าใจว่า ทำไมต้องไปเล่นทอง คือไม่เข้าใจจริงๆค่ะ พอเหมือนกับเราไปกู้หนี้ยืมสิน แล้วสุดท้ายเราต้องใช้หนี้เขาใช่ไหมคะ แล้ววันที่ใช้หนี้มันเป็นวันที่ มันก็อย่างว่าไปเอาของเขามาแล้วเราก็ต้องคืนเนาะ และมันทำให้เรารู้สึกหนักอยู่ตลอดเวลา ได้ฟังแล้วก็เศร้าใจ ก็เลยบอกว่ารีบไปทำซะนะ รีบไปที่ธนาคารเอาเงินเข้า แล้วเอาบ้านเข้า เพราะว่าอย่างน้อย การที่ผ่อนกับธนาคารมันย่อมน้อยกว่าที่จะผ่อนนอกระบบแบบนี้ แล้วเธอก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ เธอก็บอกว่า มันก็ยังดีกว่าที่จะ มาผ่อนวันละ 2,000 ไปผ่อนกับธนาคารเดือนละ 4-5,000 บาท ก็ยังได้หายใจหายคอโล่งบ้างค่ะ จะได้มีเวลาหยุดบ้าง วรุตา ก็ ไม่รู้จะบอกยังไงนะคะว่า เรื่องของเงินเป็นเรื่องที่ ต้องระมัดระวังมากๆเลยค่ะ เพราะว่ายิ่งในสภาวะแบบนี้หายาก จ่ายง่าย แล้วทุกเส้นทางที่เราเดินไปมีแนวทางที่จะจ่ายทั้งนั้นเลยค่ะ แค่คิดนี่ก็เงินทำท่าจะออกแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะบอกทุกๆคนอีกครั้งว่า อะไรที่มันไม่จำเป็นต่อชีวิต ก็อย่าไปซื้อนะคะ เก็บเงินของเราเอาไว้ให้อยู่กับเรานานๆ เงินเขาจะรักเราต่อเมื่อเรารักเขาค่ะ รักเขาก็หมายความว่าเราต้องให้เขาอยู่กับเรานานๆ แล้วเขาก็จะรักเรา แล้วเขาก็จะอยู่กับเราตลอดไปเลยค่ะ วรุตาได้ฟังเรื่องนี้จากเขาก็ได้แต่ภาวนานะคะ เพราะว่า เขาก็อายุรุ่นราวค่ะ วรุตาก็เกือบจะ60 ปีแล้ว ยังต้องเผชิญกับสภาวะที่ เรียกว่าหาเช้ากินค่ำอยู่ ผู้หญิงที่วัย อย่างวรุตานี่นะคะ จะต้องเป็นวัยที่เริ่มที่จะต้องลดค่ะ ลดการทำงานลง ต้องรักษาสุขภาพของเรา ลดการหาเงินลง คือทุกอย่างจะต้องลดลงค่ะ เราจะไม่สามารถทำทุกอย่างได้เหมือนกับตอนที่เราเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะ การเวลาเปลี่ยนทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอลง แต่ถ้าฐานะการเงินของเรายังไม่มั่นคง อันนี้ก็เหมือนกับหนักหน้าค่ะ มันจะโน้มหน้าไปเรื่อยๆ แล้วยิ่งในสภาวะแบบนี้ หนักใจ หนักใจแทนเลยค่ะ ฉะนั้น วรุตาอยากย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อเงินที่เราหามาได้ เก็บเถอะค่ะ อันไหนที่ไม่จำเป็นอย่าไปซื้อ เก็บแบบง่ายๆ นั่นคือเก็บแบบในบัญชี เก็บแบบฝากประจำ เก็บแบบลืมไปเลย ไม่ต้องไปคิด ทำ ทุกเดือนให้มันสม่ำเสมอฝากประจำไปเลย เดือนละเท่าไหร่ เดือนละเท่าไหร่ พอฝากไปแล้วลืมไปเลยค่ะ ทำแบบนี้สม่ำเสมอ ยามที่เราแก่ตัวเราก็จะได้มีเงินในส่วนนี้ช่วยเราได้ ยามที่เราป่วยเราเจ็บ ยามที่เราทำงานไม่ได้ เห็นสภาพแล้ววรุตาถอนใจมากๆเลยค่ะ เมื่อวานก็ไปเจอเด็กหนุ่มอยู่คนหนึ่งนั่งขายตะเกียบ ไอ้ข้าวเกรียบกุ้งเนาะ ข้าวเกรียบปลาอยู่หน้ามินิมาร์ท ก็เขียนป้ายไว้ว่า ผมมาขายตะเกียบ ข้าวเกรียบปลาเพื่อที่จะมาเอาเงินนี้ไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยมาจากนราธิวาส วรุตาก็เลยช่วยซื้อเข้าไป2ถุงค่ะ ก็ชีวิตเนาะ ทุกคนก็เข้าใจว่าต้องดิ้นรนกันไปแต่ช่วงระหว่างทางที่เราดิ้นรนเราก็ต้องรู้ด้วยนะคะว่า เราจะต้องมีจุดหมายปลายทางอย่างไรอย่าดิ้นไปโดยที่เราไม่รู้จุดหมายปลายทางอันนั้นไม่ได้ไม่แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าวันเวลาผ่านไปอะไรก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลา นี่แหละค่ะสิ่งที่วรุตาอยากจะบอกเพื่อนๆว่าชีวิตของเรา อย่าประมาท เพราะว่าความประมาทมันเป็นหนทางแห่งความ อับจน เมื่อมีเงินจงรู้จักใช้รู้จักเก็บ ถ้าเรามีเหลือมากเราพอที่จะได้แบ่งปันคนอื่นได้ยิ่งโดยเฉพาะหนี้นอกระบบวรุตาไม่แนะนำเลยค่ะรุนแรงร้ายแรงบางครั้งถึงขั้นต้อง เสียชีวิตกันก็มีนะคะ ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปสร้างหนี้ จงพยายามใช้ชีวิตกับเท่าที่เราพอมีพออยู่พอกินพอดี พอเพียง เท่านั้นแล้วชีวิตของเราจะสุขสบายเดินตามพ่อหลวงกันนะคะ พ่อหลวงได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนไทยเราทุกๆคนเราเป็นลูกของพ่อหลวงเราต้องเดินตามพ่อกันค่ะ เมื่อเราเดินตามพ่อแล้วทางที่เราเดินย่อมไม่หลงทางแน่นอนวรุตาก็อยากฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะก็หวังปรารถนาให้คนไทยทุกๆคนปลอดหนี้ปลอดสินแล้วก็อยู่แบบพอเพียงค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย